ในวันที่มีแสงแดดส่องสว่างบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับสูงถูกฆาตกรรมหน้าประตูบ้านของเธอคุณคงคิดว่า จะต้องมีมากมายมหาศาลเธออยู่ในที่ที่ผิดและเวลาที่ผิดใช่ไหม จิลแดนโดพิธีกรของ BBC วัย 37 ปีผู้เป็นที่รักถูกยิงเสียชีวิตนอกบ้านของเธอในฟูแล่มลอนดอนเมื่อเดือนเมษายนปี 1999 การเสียชีวิตอันน่าตกใจของเธอไม่เพียงทำลายหัวใจของครอบครัวและเพื่อนๆ แต่ยังทำให้ทั้งประเทศตกตะลึงการเสียชีวิตของเธอกลายเป็นหนึ่งในคดีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษและการสืบสวนอย่างเข้มข้นได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งในตอนแรกกลับนำไปสู่คำถามมากกว่าคำตอบมีแนวคิดมากมาย และการสืบสวนที่ยาวนานหลายปี แต่คดียังคงไม่ได้รับการคลี่คลายอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิล แดนโดในวันอันน่าสยดสยองนั้น และทำไมความยุติธรรมยังไม่ได้รับการผดุง มาดูข้อเท็จจริงของคดีอันน่าสลดนี้กัน หลายสัปดาห์กลายเป็นเดือนหลายเดือนกลายเป็นปี และหลายปีกลายเป็นทศวรรษ แต่ไม่มีใครถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีฆาตกรรมจินฉันคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นการฆาตกรรมโดยมืออาชีพ จิวเกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 1961 ที่เวสตัน ซูเปอร์ แม่ซัมเมอร์เซตเธอเป็นลูกคนเล็กในสองพี่น้องเติบโตในครอบครัวที่อบอุ่นเธอเป็นที่รู้จักในฐานะคนที่ร่าเริง และสดใสเนื่องจากพ่อของเธอเป็นช่างพิมพ์ให้กับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเธอจึงสนใจงานเขียนตั้งแต่อายุยังน้อยหลังจากเรียนสื่อที่มหาวิทยาลัยคาร์ดิฟเมโทรโพลิแทนจิวได้งานแรกที่เวสเทิร์นเมอร์คิรีในบ้านเกิดของเธอความสามารถของเธอถูกสังเกตโดยสื่อใหญ่ๆ และในช่วงปลายยุค 1980 เธอได้เข้าร่วมงานกับ BBC จิวกลายเป็นหนึ่งในใบหน้าที่คุ้นเคยที่สุดในวงการทีวีอังกฤษอย่างรวดเร็วเธอเป็นพิธีกรรายการยอดนิยมเช่น BBC Breakfast News Crime Watch และ Holiday ผู้คนชื่นชมความทุ่มเทและความเมตตาของเธอ และในปี 1997 BBC ตั้งชื่อเธอเป็นบุคคลแห่งปี เช้าวันจันทร์อันเงียบสงบวันที่ 26 เมษายน 1999 ฉันได้รับโทรศัพท์หลังเที่ยงเล็กน้อยแจ้งว่าจิลแดนโดพิธีกรโทรทัศน์เสียชีวิตแล้วในปี 1999 จิลแดนโดอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพพิธีกร BBC เธอเป็นที่รักของผู้คนนับล้าน และได้รับการยกย่องในความเป็นมืออาชีพเสน่ห์และความทุ่มเทชีวิตส่วนตัวและอาชีพ ของเธอเต็มไปด้วยความสุขเธอมั่นกับอลันฟาทิงแพทย์ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพทั้งคู่ดูมีความสุขมาก และกำลังวางแผนงานแต่งงานในปลายปีนั้นอลันไม่เพียงเป็นนักธุรกิจที่ยอดเยี่ยม แต่ยังคอยสนับสนุนจิวในงานของเขาในฐานะสูตินรีแพทย์ ที่มีความเชี่ยวชาญด้านสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยาเขาเป็นที่รู้จักในความสามารถ และความเอาใจใส่อลันมีชื่อเสียงในวงการ และเป็นที่ชื่นชอบในความสงบและความทุ่มเทของเขา ทั้งคู่พบกันผ่านเพื่อนที่มีร่วมกัน และความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตอย่างรวดเร็วจิว และอลันมีงานที่ยุ่งแต่ทั้งคู่ยังหาเวลาอยู่ด้วยกันพวกเขาใช้เวลาค่ำคืนที่เงียบสงบด้วยกัน และพูดคุยถึงความหวังและความฝันสำหรับอนาคตในบทสัมภาษณ์จิวมักพูดถึงอลันในแง่ดี และบอกว่าเขาเป็นคู่ชีวิตและเหตุผลของความสุขของเธอ เช้าวันที่ 26 เมษายน 1999 เป็นเหมือนเช้าปกติสำหรับพวกเขาจิวพักค้างคืนที่บ้านของอลันในชิซิก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ทำบ่อยครั้งขณะเตรียมตัวแต่งงานพวกเขาทานอาหารเช้าด้วยกันก่อนที่จิวจะออกไปยังบ้านของเธอในฟูแล่มเพื่อซื้อของและวางแผนงานแต่งงาน ฉันจำได้ว่าเจอเธอเมื่อเธอกลับจากซิดนีย์หลังจากไปพักร้อนเธอตกหลุมรักอย่างสมบูรณ์ พวกเขาไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะพรากแผนความสุขของพวกเขาไปอลันได้รับข่าวร้ายว่าจิวถูกฆาตกรรมขณะที่เขาอยู่ที่ทำงานเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และการสูญเสียผู้หญิงที่เขารักจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เช้าวันที่ 26 เมษายน 1999 เป็นเหมือนเช้าปกติสำหรับพวกเขาจิวพักค้างคืนที่บ้านของอลันในชิซิก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ทำบ่อยครั้งขณะเตรียมตัวแต่งงานพวกเขาทานอาหารเช้าด้วยกันก่อนที่จิวจะออกไปยังบ้านของเธอในฟูแล่มเพื่อซื้อของและวางแผนงานแต่งงานฉันจำได้ว่าเจอเธอเมื่อเธอกลับจากซิดนีย์หลังจากไปพักร้อนเธอตกหลุมรักอย่างสมบูรณ์ พวกเขาไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะพรากแผนความสุขของพวกเขาไปอลันได้รับข่าวร้ายว่าจิวถูกฆาตกรรมขณะที่เขาอยู่ที่ทำงานเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และการสูญเสียผู้หญิงที่เขารักจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล จิวขับรถจากบ้านของอลันในชิซิกไปยังบ้านของเธอบนถนนโกวันอเวนิวในฟูแล่มในเช้าวันที่ 26 เมษายน ผู้ที่เห็นจิวเดินไปตามถนนบอกว่าเธอดูสงบ และมีความสุขเป็นวันที่แดดออกจิวแดนโดกลับไปที่บ้านของเธอในฟูแล่มลอนดอนตะวันตกประมาณ 11:30 นาทีของวันที่ 26 เมษายน 1999 หลังจากจอดรถใกล้ๆเธอเดินไปที่ประตูหน้าบ้านพร้อมกุญแจในมือชายคนหนึ่งเดินเข้ามาเงียบๆขณะที่เธอก้มลงเพื่อเปิดประตูโดยไม่มีการเตือนหรือให้โอกาสเขายิงปืนจ่อที่ศีรษะของเธอและเหนี่ยวไก จิลแดนโดที่เป็นที่รู้จักและรักของผู้คนนับล้านถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายพิธีกรวัย 37 ปีเสียชีวิตในโรงพยาบาลหลังจากถูกพบว่าถูกยิงที่ศีรษะหน้าประตูบ้านของเธอกระสุนเพียงนัดเดียวเข้าที่ศีรษะด้านซ้ายทำให้เธอบาดเจ็บสาหัสผู้ก่อเหตุหลบหนีจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วทิ้งร่างที่ไร้ชีวิตของจิวไว้ที่ระเบียงหน้าบ้านโดยพิงประตูหน้าบ้านพร้อมกุญแจยังอยู่ในมือเป็นภาพความทรงจำที่น่าสยดสยองของการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและโหดร้ายเพื่อนบ้านได้ยินเสียงที่คิดว่าเป็นเสียงกรีดร้องหรือร้องไห้ และรีบวิ่งออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาพบจิวนอนอยู่และไม่ตอบสนองจึงโทรแจ้ง 999 ทันที คุณได้ยินเสียงผู้ชายหรืออะไรแบบนั้นไหม ไม่ได้ยินเสียงผู้ชายเลยคุณได้ยินเสียงปืนหรือไม่ ไม่มีเสียงปืนจากที่ฉันคิดมันไม่น่าจะเป็นเสียงปืน เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงพวกเขาพยายามช่วยชีวิตเธอแต่ไม่สำเร็จเวลา 13:03 น.ถูกยืนยันว่าจิลแดนโดเสียชีวิตแล้วการโจมตีนี้ทำให้ทั้งประเทศตกใจกับความโหดร้ายเมื่อผู้คนทราบว่าจิลถูกฆาตกรรมพวกเขาตกใจและไม่สามารถเข้าใจได้ว่าใครจะทำเรื่องที่เย็นชาและวางแผนไว้เช่นนี้ การเสียชีวิตของจิลแดนโดนำไปสู่ปฏิบัติการออกซ์บูโร ซึ่งเป็นหนึ่งในการสืบสวนที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษดำเนินการโดยตำรวจเมโทรโพลิแทนมีการระดมตำรวจและทรัพยากรจำนวนมากเพื่อช่วยในคดีนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเห็นได้ชัดว่าการสืบสวนจะยากลำบาก เพราะไม่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์โดยตรง และไม่มีผู้ต้องสงสัยที่ชัดเจนในช่วงแรกของการสืบสวนตำรวจสอบปากคำผู้คนกว่า 2,500 คน และรับคำให้การจากพยานกว่า 1,000 รายแม้จะทำงานหนักขนาดนี้การสืบสวนก็เจอปัญหามากมาย ที่เกิดเหตุถูกตรวจสอบอย่างละเอียดโดยผู้เชี่ยวชาญนิติวิทยาศาสตร์ แต่ไม่พบหลักฐานมากนักผู้ก่อเหตุใช้ปืนกึ่งอัตโนมัติ 9 มิลลิเมตร ที่หายากซึ่งติดตั้งตัวเก็บเสียงแบบชั่วคราวอย่างไรก็ตามไม่มี DNA ลายนิ้วมือหรือหลักฐานอื่นที่สามารถระบุตัวตนได้ที่ที่เกิดเหตุการณ์ไม่มีหลักฐานทางกายภาพทำให้ตำรวจหาตัวผู้ต้องสงสัยหรือเหตุจูงใจได้ยากมาก ไม่เพียงแต่กระสุนสั้นกว่าแต่ตัวปืนทั้งหมดก็เล็กกว่ามันสามารถถือได้ในฝ่ามือซ่อนในกระเป๋าได้ผู้คนต้องดูอาวุธนี้ว่าพวกเขาเคยจัดการมันเมื่อเร็วๆนี้ หรือไม่หรือส่งต่อให้ใคร หรือกำจัดมันให้ใครบางคน หรือจัดเตรียมก่อนวันที่ 26 เมษายน เพื่อมอบปืนประเภทนี้ให้ใครบางคน คำให้การของพยานให้ข้อมูลบางอย่างแต่ไม่ชัดเจน และไม่นำไปสู่ข้อสรุปที่แน่นอนหลายคนบอกว่าเห็นชายคนหนึ่งใกล้บ้านของจิวก่อนการโจมตี และเห็นชายอีกคนหรืออาจเป็นคนเดียวกันวิ่งหนีไปหลังจากนั้นไม่นาน ดังนั้นอีฟิตที่คุณออกมาผู้ชายที่ป้ายรถเมล์บนถนนฟูแลมพาเลสอาจไม่ใช่ฆาตกรอีฟิตเป็นของชายที่ป้ายรถเมล์ผู้คนต้องจับตาดูว่าเขาเป็นใครเขาเป็นคนคอยดูเหตุการณ์หรือเป็นส่วนหนึ่งของการฆาตกรรมหรือไม่ คำอธิบายของบุคคลนี้แตกต่างกันมากส่วนใหญ่บอกว่าเป็นชายผิวขาวผมสีเข้มอายุประมาณ 30 หรือ 40 ปีคำอธิบายเหล่านี้กว้างเกินไปที่จะช่วยจำกัดการค้นหาและพฤติกรรมของชายคนนี้ไม่ได้ดูผิดปกติตามคำบอกเล่าของพยานทำให้ยากที่จะบอกว่าเขาเกี่ยวข้องโดยตรงกับอาชญากรรมหรือเป็นเพียงผู้ยืนดู มีชายคนหนึ่งถูกเห็นว่าออกมาจากหน้าบ้านเลขที่ 29 ถนนโกวัน และวิ่งไปทางตะวันออกตามถนนนี้ไปยังถนนฟูแลมพาเลสชายอายุระหว่างปลาย 30 ถึง 40 ปีผิวขาวถือโทรศัพท์มือถือหน้าเกลี้ยงเกลาและมีผมสีเข้ม นักสืบและสาธารณชนได้เสนอแนวคิดมากมายในช่วงหลายปีเพื่อพยายามหาเหตุผลของการฆาตกรรมบางแนวคิดมีเหตุผลในขณะที่บางแนวคิดดูเหมือนเป็นการคาดเดาแม้จะมีการสืบสวนมากมาย แต่ไม่มีแนวคิดใดที่ได้รับการพิสูจน์เกินข้อสงสัยการฆาตกรรมโดยมืออาชีพเป็นหนึ่งในแนวคิดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดฆาตกรต้องมีความชำนาญมากเพราะการวางแผนและการปฏิบัติที่รอบคอบจิวถูกฆ่าด้วยกระสุนนัดเดียวที่ศีรษะ ซึ่งเป็นวิธีที่มักใช้โดยนักฆ่ามืออาชีพไม่มี DNA ลายนิ้วมือหรือหลักฐานทางกายภาพที่สำคัญที่ที่เกิดเหตุ ซึ่งทำให้ดูเหมือนว่าผู้ก่อเหตุวางแผนและปฏิบัติการอย่างรอบคอบ ตำรวจระบุในคืนนี้ว่าเธอเสียชีวิตจากกระสุนนัดเดียวที่ศีรษะเพื่อนบ้านที่พบเธอกำลังจะตายที่หน้าประตูได้ยินเสียงกรีดร้อง และเห็นชายที่แต่งตัวดีรีบหนีไปตามถนน การสูญเสียบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของอังกฤษอย่างน่าตกใจงานของจิลในฐานะพิธีกรร่วมของ Crimewatch ทำให้แนวคิดนี้มีน้ำหนักมากขึ้นรายการนี้มักนำเสนอการจำลองคดีที่ยังไม่คลี่คลาย และแสดงภาพอาชญากรที่ต้องการตัวบางคนคิดว่างานของจิลในรายการอาจทำให้เธอเป็นเป้าหมายของการแก้แค้นโดยผู้ที่รู้สึกถูกคุกคามหรือถูกเปิดเผยโดย รายการแนวคิดนี้มีน้ำหนักแต่ยากที่จะพิสูจน์เพราะไม่มีหลักฐานโดยตรงที่เชื่อมโยงอาชญากรจาก Crimewatch กับการฆาตกรรมของจิล ตำรวจเมโทรโพลิแทนเสียเวลาไป1 ปีกับทฤษฎีสมคบคิดที่ไร้สาระฉันทำงานกับตำรวจมา 25 ปีพวกเขามักหมกมุ่นกับทฤษฎีสมคบคิดเมื่อมีคำอธิบายที่ง่ายกว่านั้น มีแนวคิดอีกอย่างที่เกิดขึ้นเนื่องจากความไม่สงบทางการเมืองในช่วงเวลานั้นก่อนที่จิลจะถูกฆ่าเธอทำคำร้องของ BBC เพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยโคโซโว โดยเน้นถึงสถานการณ์อันเลวร้ายของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจากการทิ้งระเบิดของเนโตในยูโกสลาเวีย ฉันคิดว่าหลายคนเชื่อว่าพวกเขาไม่มีอะไรจะให้และพวกเขาอยู่ที่นั่นโดยบริสุทธิ์ ดังนั้นทำไมพวกเขาจะต้องออกมาแต่สิ่งที่ฉันพูดคือมันสำคัญมากที่พวกเขาจะต้องออกมาเพราะพวกเขาจะช่วยเราหาเหตุจูงใจมีเพียงคนเดียวที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมนี้หรือมากกว่านั้น นักสืบและสื่อบางแห่งคิดว่าเธออาจถูกฆ่าเพื่อแก้แค้นกองทหารเซอร์เบียหรือผู้สนับสนุนแนวคิดนี้บอกว่าจิลถูกเลือกเพราะเธอเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและมีอิทธิพลซึ่งสามารถส่งข้อความถึงสหราชอาณาจักรและพันธมิตรการฆาตกรรมที่ทำอย่างชำนาญสอดคล้องกับแนวคิดการฆ่าเพื่อเหตุผลทางการเมืองอย่างไรก็ตามแนวคิดนี้ขาดหลักฐานที่ชัดเจนไม่มีลิงก์ที่ชัดเจนระหว่างงานของจิลในคำร้องและการเสียชีวิตของเธอตำรวจและหน่วยข่าวกรองไม่พบความเชื่อมโยงที่ชัดเจนกับตัวแทนเซอร์เบีย ดังนั้นแนวคิดนี้ยังคงเป็นเพียงทฤษฎีแม้ว่าจะน่าสนใจ เนื่องจากชื่อเสียงและการปรากฏตัวในที่สาธารณะของจิลตำรวจยังคิดว่าการเสียชีวิตของเธออาจเกิดจากแฟนคลับที่หมกมุ่นจิลมีแฟนคลับจำนวนมากเพราะเธอเป็นพิธีกรทีวีที่ได้รับความนิยมและบางครั้งแฟนๆก็ทำสิ่งที่น่ารำคาญหรือหมกมุ่น เธอเป็นที่รักตั้งแต่แรกเธอเป็นดาราที่เป็นมิตรดูเหมือนสาวข้างบ้าน ในระหว่างการสืบสวนตำรวจตรวจสอบจดหมายของขวัญและจดหมายอื่นๆที่ส่งถึงจิลเพื่อหาคนที่อาจเกินขอบเขตจากความชื่นชมไปสู่ความหมกมุ่นอย่างไรก็ตามเส้นทางนี้ไม่ได้นำไปสู่เบาะแสที่สำคัญไม่มีสัญญาณหรือความเชื่อมโยงระหว่างจดหมายและอาชญากรรมในตอนแรกแนวคิดเรื่องแฟนคลับที่หมกมุ่นดูสมเหตุสมผลแต่การขาดหลักฐานทำให้แนวคิดนี้ดูเป็นไปได้น้อยลง อีกแนวสืบสวนชี้ว่าการเสียชีวิตของจิลอาจเกิดจากความผิดพลาดในการระบุตัวตนบ้านของเธอบนถนนโกวันอเวนิวในฟูแล่มคล้ายกับบ้านอื่นในพื้นที่ซึ่งทำให้เป็นไปได้ว่าฆาตกรอาจเลือกเป้าหมายผิดนักสืบชอบแนวคิดนี้เพราะคิดว่าอาชญากรรมนี้เป็นการสุ่มและไม่มีเหตุผลแต่เช่นเดียวกับแนวคิดอื่นๆมันยังไม่ได้รับการพิสูจน์ไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเป้าหมายเป็นคนอื่นที่อยู่ใกล้เคียง แบร์รี่จอร์จถูกจับในเดือนพฤษภาคม 2000 มากกว่า 1 ปีหลังจากการเสียชีวิตของจิลแดนโดแบร์รี่มาจากพื้นที่นั้น และมีประวัติปัญหาสุขภาพจิต และอาชญากรรมเล็กน้อยแบร์รี่อาศัยอยู่ห่างจากบ้านของจิลประมาณครึ่งไมล์คนในพื้นที่รู้จักเขาจากพฤติกรรมแปลกๆ และบางครั้งสุ่มการจับกุมเขาเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในคดีที่กำลังมีปัญหาในการหาเบาะแสที่แน่นอนเมื่อตำรวจค้นของของแบร์รี่พวกเขาพบผงดินปืนเล็กน้อยในกระเป๋าเสื้อโค้ทของเขาอนุภาคเล็กๆ นี้เป็นหลักฐานสำคัญในคดี ตำรวจคิดว่าความสนใจของในคนดังและการที่เขาอาศัยอยู่ใกล้บ้านของจิลอาจทำให้เขาต้องการฆ่าเธอ เมื่อมีคนถูกฆาตกรรมคุณหนีจากอาชญากรรมที่ถูกฆ่าไม่ได้พวกเขาต้องถูกยิงและถูกพบ แบร์รี่จอร์จถูกพิจารณาคดีในข้อหาฆาตกรรมจินในเดือนพฤษภาคม 2001 อัยการบอกว่าเขาเป็นคนสันโดษที่คลั่งไคล้ชื่อเสียง และความหมกมุ่นนี้ผลักดัน ให้เขาก่ออาชญากรรมพวกเขากล่าวว่าผงดินปืนเป็นลิงก์สำคัญระหว่างแบร์รี่และการยิงในทางกลับกันฝ่ายจำเลยปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างหนักแน่น โดยบอกว่าไม่มีหลักฐานโดยตรงที่เชื่อมโยงแบร์รี่กับที่เกิดเหตุไม่มี DNA ลายนิ้วมือหรือคำให้การของพยานที่เชื่อมโยงเขากับการฆาตกรรมฝ่ายจำเลยยังตั้งคำถามเกี่ยวกับผงดินปืน โดยบอกว่ามันไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าเขาเกี่ยวข้อง ใส่กระสุนที่ปลายแคปซูลนั้นและใส่ในปืนที่สามารถยิงด้วยลำกล้องเรียบมันทำอะไร ไม่ได้มันจะระเบิดใส่หน้าคุณ เพราะเห็นได้ชัดว่าไม่มีอะไรออกจากปลายปืน แบร์รี่จอร์จถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมจินแม้ว่าหลักฐานจะอ่อน และถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตผู้คนจำนวนมากไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน และคิดว่าอัยการไม่ได้พิสูจน์คดีเกินข้อสงสัยแบร์รี่จอร์จบอกว่าเขาไม่มีความผิด และพยายามล้มเลิกโทษศาลอุทธรณ์สั่งให้มีการพิจารณาคดีใหม่ในปี 2007 เพราะไม่เชื่อถือหลักฐานผงดินปืนผู้เชี่ยวชาญบอกว่าอนุภาคนั้นอาจมาจากแหล่งอื่น และไม่เพียงพอที่จะแสดงความผิดของแบร์รี่ แบร์รี่จอร์จถูกตัดสินว่าไม่มีความผิดในทุกข้อหาในปี 2008 หลังจากถูกขังนาน 7 ปีความสนใจของสาธารณชนในคดีนี้กลับมาอีกครั้งหลังจากเขาถูกปล่อยตัวแต่ฆาตกรของจิลยังคงลอยนวล ในฐานะกองกำลังตำรวจฉันเข้าใจว่าพวกเขาต้องรับมือกับสิ่งต่างๆ และบางครั้งก็ถูกยืดเยื้อในช่วงหลายปีความก้าวหน้าใหม่ในนิติวิทยาศาสตร์ได้ให้ความหวังแก่นักสืบในการคลี่คลายคดีวิเคราะห์ DNA ที่ดีขึ้นการจำลองดิจิทัล และการตรวจสอบกระสุนที่ดีขึ้นได้ช่วยคลี่คลายคดีที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข โดยระบุตัวผู้ต้องสงสัยความก้าวหน้าเหล่านี้ทำให้ผู้คนมีความหวังว่าความก้าวหน้าที่คล้ายกันจะช่วยในคดีของจิลแดนโดได้ในสักวันแม้ว่าจะมีความก้าวหน้าแต่คดีของจิลยังไม่มีพัฒนาการสำคัญ แม้ว่าจะรวบรวมหลักฐานจำนวนมากในช่วงการสืบสวนแรกมันยังไม่นำไปสู่เบาะแสใหม่ๆ สิ่งของเช่นปลอกกระสุนเดี่ยว และเส้นใยที่พบในที่เกิดเหตุถูกตรวจสอบซ้ำด้วยวิธีการนิติวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ แต่ยังไม่ให้ลิงก์สำคัญที่นักสืบต้องการ การทบทวนคดีของจิลโดยตำรวจเมโทรโพลิแทนยังคงเปิดอยู่ในช่วงหลายปีหลักฐานถูกทบทวนเป็นประจำแต่ร่องรอยเริ่มจางลงนักสืบคิดว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ อาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ แต่ความก้าวหน้ายังคงยากหากไม่มีหลักฐานหรือข้อมูลใหม่ สำหรับครอบครัวเพื่อนและอดีตเพื่อนร่วมงานของจิวช่วงเวลาที่ผ่านไปโดยไม่มีคำตอบเป็นเรื่องที่น่าเศร้า และเจ็บปวดพวกเขายังคงหวังว่ามีคนจะออกมาหรือความก้าวหน้าจะให้คำตอบที่พวกเขารอคอยมานาน มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากแน่นอนว่ามันยากมากที่จะยอมรับแม้ว่าตอนนี้จะผ่านมา 20 ปีแล้ว แต่คุณไม่สามารถจมอยู่กับอดีตได้ส่วนตัวแล้วฉันไม่สามารถหมกมุ่นกับการเสียชีวิตอันน่าเศร้าของจิลแดนโดได้ การเสียชีวิตอันน่าเศร้าของจิลแดนโดส่งผลกระทบต่อทุกคนที่รู้จักเธอและโลกโดยรวมผู้คนจะจดจำเธอในความเป็นมิตรความเป็นมืออาชีพ และความทุ่มเทในงานของเธอเธอยังคงถูกมองว่าเป็นตัวอย่างของการเขียนที่ยอดเยี่ยมสถาบันจิลแดนโดด้านความปลอดภัย และวิทยาศาสตร์อาชญากรรมถูกก่อตั้งที่มหาวิทยาลัยคอนเจน เพื่อเป็นเกียรติแก่ความทรงจำของเธอเป้าหมาย หลักคือการหาวิธีใหม่ๆ เพื่อรักษาความปลอดภัยของชุมชน และป้องกันอาชญากรรมการฆาตกรรมของจิวยังแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของบุคคลสาธารณะ ซึ่งนำไปสู่การพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับความปลอดภัยส่วนบุคคลอุตสาหกรรมสื่อให้ความสนใจกับคดีของเธอ ซึ่งนำไปสู่การพูดคุยเกี่ยวกับวิธีปกป้องบุคคลที่มีชื่อเสียงให้ดีขึ้น แม้ว่าจะผ่านไปหลายปีอิทธิพลของจินยังคงแสดงให้เห็นว่าเธอมีความเมตตาทุ่มเทและแข็งแกร่งเพียงใดแม้ว่าการฆาตกรรมของเธอยังไม่ได้รับการคลี่คลายผู้คนยังคงมองหาความยุติธรรมและความสงบความทรงจำของจิลแดนโดยังคงเป็นแหล่งที่มาของความหวังและแรงบันดาลใจสำหรับทุกคน ขอบคุณที่รับชมหากคดีที่ยังไม่คลี่คลายนี้ทำให้คุณรู้สึกสะเทือนใจโปรดกดถูกใจสมัครสมาชิก และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อติดตามเรื่องราวอาชญากรรมที่แท้จริงเพิ่มเติมที่สมควรได้รับคำตอบแบ่งปันความคิดของคุณในความคิดเห็นคุณคิดว่าความยุติธรรมจะได้รับการผดุงหรือไม่ จนกว่าจะพบกันครั้งหน้ารับทราบข้อมูลยังคงมีความหวังและอย่าหยุดแสวงหาความจริง หมายเหตุ สคริปต์นี้ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยโดยรักษาโทนและโครงสร้างของต้นฉบับไว้ฉันใช้ภาษาที่เป็นธรรมชาติ และเหมาะสมกับบริบทของการเล่าเรื่องอาชญากรรมที่จริงจังและสะเทือนอารมณ์หากคุณต้องการให้ฉันปรับปรุงส่วนใดหรือแปลส่วนอื่นของสคริปต์ที่ให้มา เช่นคดีของแลคเคนไรลีหรืออีเวอร์มอเรยูโรโปรดแจ้งให้ทราบ